วันที่ 2 ก้อนหินมหัศจรรย์ พิจารณาสิ่งดีๆในชีวิตที่มีอยู่ในปัจจุบันอันเป็นสิ่งที่คนทุกคนมีอยู่มากมาย อย่าไปใส่ใจสิ่งเลวร้ายที่เคยเกิดขึ้นซึ่งใครๆย่อมเคยประสบอยู่บ้าง ชาลส์ ดิกเกน นักเขียน ในการเริ่มต้นปฏิบัติการเหล่านี้ต้องมีวันที่ต้องตั้งอกตั้งใจต่อเนื่องกันเป็นลำดับ เพื่อทำให้การสำนึกรู้คุณกลายเป็นนิสัย อะไรก็ตามที่เตือนให้คุณสำนึกรู้คุณได้ก็จะช่วยให้คุณเปลี่ยนชีวิตไปสู่ความรุ่งเรืองด้วยการสำนึกรู้คุณ และนั่นเองคือสิ่งที่ปฏิบัติการมหัศจรรย์นี้กล่าวถึง รี โบรเวอร์ ได้เสนอปฏิบัติการก้อนหินสำนึกรู้คุณในภาพยนตร์และหนังสือเรื่อง The Secret ตอนที่เขาเล่าเรื่องพ่อของเด็กที่กำลังจะตาย ผู้ใช้ก้อนหินแห่งการสำนึกรู้คุณเพื่อแสดงการสำนึกรู้คุณสุขภาพของลูกชาย แล้วลูกชายของเขาก็เกิดดีวันดีคืนขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ตั้งแต่นั้นมาก้อนหินแห่งการสำนึกรู้คุณจึงเป็นความสำเร็จที่พิสูจน์แล้วกับคนหลายคนทั่วทั้งโลก คนเหล่านั้นใช้ปฏิบัติการนี้เพื่อเงิน การบำบัดรักษาและความสุข ก่อนอื่นให้หาก้อนหินสักก้อน เลือกก้อนเล็กๆขนาดพอเหมาะกับฝ่ามือคุณ และคุณกำได้รอบ เลือกหินก้อนเรียบเกลี้ยง ไม่มีขอบแหลมคม ไม่หนักเกินไป ให้รู้สึกดีเวลาถือไว้ในมือ คุณอาจหาก้อนหินมหัศจรรย์นี้ได้จากสวนของคุณถ้ามี หรือจากร่องน้ำลำธารมหาสมุทรหรือสวนสาธารณะ ถ้าไปสถานที่เหล่านี้ไม่ได้ง่ายๆ ก็ขอให้เพื่อนบ้าน ครอบครัว หรือเพื่อนๆ หามาให้ก็ได้ คุณอาจมีก้อนหินมีค่าอยู่แล้ว ซึ่งเอามาใช้เป็นก้อนหินมหัศจรรย์ได้เลย พอได้ก้อนหินมหัศจรรย์มาแล้ว ให้วางไว้ข้างเตียงนอน ในที่ที่คุณมองเห็นได้แน่เวลาคุณเข้านอน จัดที่ทางให้โล่งพอถ้าจำเป็น เพื่อคุณจะได้เห็นก้อนหินมหัศจรรย์ได้ง่ายๆ เมื่อเข้านอน ถ้าใช้นาฬิกาปลุก ให้วางถัดจากนาฬิกาปลุก คืนนี้ก่อนจะเข้านอนหยิบก้อนหินมหัศจรรย์ขึ้นมา ถือไว้ในฝ่ามือข้างหนึ่งและกำไว้ให้รอบ ค่อยๆคิดย้อนไปถึงสิ่งดีๆทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ และหาสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้น ซึ่งคุณสำนึกรู้คุณ จากนั้นกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ให้กับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้น วางก้อนหินมหัศจรรย์กลับคืนที่ข้างเตียง แค่นั้นเอง ทุกคืนจากนี้จนครบ 26 คืน ให้กระทำปฏิบัติการก้อนหินมหัศจรรย์เช่นเดียวกันนี้ก่อนจะหลับ ย้อนคิดถึงตลอดวันที่ผ่านมา หาสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในวันนั้น ขณะถือก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือ จงรู้สึกสำนึกรู้คุณให้มากเท่าที่จะทำได้ในเรื่องนั้น และพูดคำว่าขอบคุณ การใช้ก้อนหินดูเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา แต่ตลอดปฏิบัติการ คุณจะพบสิ่งมหัศจรรย์เริ่มเกิดขึ้นในชีวิตคุณ เวลามองหาสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนั้น คุณจะพบเจอสิ่งดีๆจำนวนมากมายที่เกิดขึ้น และด้วยกรรมวิธีของการค้นหาและตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุด คุณก็จะคิดถึงสิ่งต่างๆมากมาย ที่คุณสำนึกรู้คุณจริงๆ คุณจะมั่นใจด้วยว่าคุณจะหลับไป และตื่นขึ้นด้วยการสำนึกรู้คุณในแต่ละวัน ปฏิบัติการคิดถึงสิ่งดีๆในชีวิตและก้อนหินมหัศจรรย์นี้ จะทำให้คุณมั่นใจว่าคุณจะเริ่มต้นและสิ้นสุดวันในสภาวะของการสำนึกรู้คุณ อันที่จริงสิ่งเหล่านี้มีอานุภาพมาก จนร่วมการเปลี่ยนชีวิตคุณได้ภายในไม่กี่เดือน แต่หนังสือเล่มนี้ออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างรวดเร็วจริงๆ โดยใช้ปฏิบัติการมหัศจรรย์มากมายหลายแบบ เพราะการสำนึกรู้คุณเป็นแม่เหล็ก และย่อมดึงดูดสิ่งต่างๆให้ต้องสำนึกรู้คุณมากขึ้นอีกเรื่อยๆ การตั้งอกตั้งใจในการสำนึกรู้คุณจนครบ 28 วัน จะช่วยเพิ่มพูนพลังแม่เหล็กแห่งการสำนึกรู้คุณ เมื่อมีแรงแม่เหล็กแห่งการสำนึกรู้คุณอันแข็งแกร่ง ก็เหมือนสิ่งมหัศจรรย์ คุณจะดึงดูดทุกอย่างที่คุณต้องการและจำเป็นกับคุณได้โดยอัตโนมัติ เครื่องเตือนมหัศจรรย์ ต้องมั่นใจว่าได้อ่านปฏิบัติการมหัศจรรย์ของวันพรุ่งนี้ตอนไหนก็ได้ในวันนี้ เพราะคุณจำเป็นต้องหารูปถ่ายมาเก็บไว้ก่อนเริ่มต้นจริงในวันพรุ่งนี้ ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข2 ก้อนหินมหัศจรรย์ ข้อที่ 1 ทำปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข1 คือคิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิตซ้ำ ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 3 โดยทำรายการสิ่งดีๆ 10 อย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆ แต่ละอย่างจบให้กล่าวว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ และให้สำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้อ 2 หาก้อนหินมหัศจรรย์สักก้อนหนึ่ง และวางไว้ข้างเตียง ข้อ 3 ก่อนจะหลับไปในคืนนี้ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่ง แล้วคิดถึงสิ่งที่ดีที่สุดซึ่งเกิดขึ้นในวันนี้ ข้อ 4 กล่าวคำมหัศจรรย์คือขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดซึ่งเกิดขึ้นในวันนี้ ข้อที่ 5 ทำปฏิบัติการก้อนหินมหัศจรรย์นี้ซ้ำทุกคืนใน 26 คืนถัดจากนี้ไป ข้อที่ 6 อ่านปฏิบัติการมหัศจรรย์ของวันพรุ่งนี้เสียตั้งแต่วันนี้